ห่างเหินไปบ้าง หรือว่าเหล่ไปบ้าง เลี้ยวเลี้ยวไปทางซ้ายทางขวาบ้าง แต่ว่าพระเจ้าก็ต้องการให้เรากลับมาหาพระเจ้าเนาะ ผมก็คนหนึ่งครับที่ชีวิตก็ไม่ดีพอครับ ชีวิตก็ไม่ดีพอบางครั้งก็ เหล่ๆไปจากพระเจ้า บางครั้งก็ถ้าเราคิดว่าอยากจะทำสิ่งนี้แต่ก็ยังทำไม่ได้ แต่ พระเจ้าก็เตือนอีกครั้งหนึ่ง เตือนในความรักว่านี่นะคือความรักของพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยทิ้งเราเลย ก็เหมือนกับครอบครัวผมครับ เพิ่งจะได้ลูกคนใหม่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันนะว่าผมได้ลูกคนใหม่ คือลูกชายด้วยครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานลูกชายอีกคนหนึ่งให้ผมได้รู้ว่านี่เลยคือผมรักลูกชายเท่าแค่ไหน เท่าไหร่ พระเจ้าก็จะรักผมเท่านั้นเหมือนกัน อันนี้คือความรักที่พระเจ้ามอบให้กับผมคือทำให้ผมระลึกถึงความรักของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ ได้ วันวันพุธวันพุธใช่ไหมครับที่ รีบปวดท้องแล้วจะไปเข้าโรงพยาบาลก็ผมพยายามอธิษฐานว่าพระเจ้า ลี่ก็ปวดท้องลี่ก็ไม่อยากจะ อยู่นานแล้วก็อยากจะคลอดลูกเร็วๆเนี่ยครับบางครั้งก็คลอดลูกนานก็ลำบากใช่ไหมก็อยู่ที่โรงพยาบาลก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วก็ผมก็บอกผมบอกพระเจ้าว่าขอพระเจ้าเมตตาด้วยที่จะ ทำสิ่งนี้สำเร็จด้วยด้วยดีพอปวดท้องปุ๊บเข้าไปโรงพยาบาลไม่ถึง สี่ชั่วโมงก็คลอดแล้วครับก็คือเป็นสิ่งที่ว่าปกติปกติลี่จะปวดแล้วก็ปวดนานมากกว่าจะคลอดแต่ว่านี่คือปวดปุ๊บเข้าไปโรงพยาบาลก็ดีแล้วก็คลอดได้ลูกแล้วก็ตอนตอนเรียนคลอดลูกนี่ ผม ลูกคนแรกกับคนที่สองผมไม่ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่ว่าคนนี้ตื่นเต้นมากเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตอนที่อยู่กับลีในห้องคลอดใช่ไหมทำให้เราเห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งยอมเจ็บปวดและทรมานมากที่สุดเพื่อลูกคนหนึ่ง ผมคิดถึง ผมได้คิดถึงตัวผมว่า เดือนสิงหานี่เป็นวันแม่ใช่ไหมครับ เดือนสิงหานี่เป็นวันแม่ก็เป็นเดือนที่ว่าดีมากที่สุดผมก็คิดคิดคำพูดแล้วแหละว่าผมจะพูดกับคุณแม่ของผมว่าทำไมจะพูดอย่างไรกับคุณแม่ในฐานะที่คุณแม่ยอมลำบาก เพื่อตัวผมเองผมก็อยากฝากทุกคนด้วยว่าอย่าลืมวันแม่นะครับ วันแม่ที่จะถึงนี้ก็อยากให้เราโทรไปหาคุณแม่บ้างเราที่ยังเรายังมีคุณแม่ก็โทรไปบอกความรักให้กับคุณแม่ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่เป็นพ่อแม่ต้องการคำเดียวคือคำว่ารักจากเรานั่นเอง ก็ผมเห็นน้องลี่คลอดลูกก็ทำให้ผมร้องไห้เลยคิดถึงตอนที่คุณแม่คลอดผมออกมาเขาท่านจะลำบากแค่ไหนเจ็บปวดแค่ไหน นี่คือสิ่งที่ว่าทำให้ผมเลยเรียกว่าตอนที่พระเจ้าพระเจ้าเห็นเราหลงหายไปจากพระเจ้าพระเจ้าก็เจ็บปวดเท่านั้นเหมือนกันเหมือนกับลูกของเราใช่ไหมฮะ เวลาเราหายลูกของเราหายไปจากเราออกไปจากเราเราเจ็บปวดมาก อันนี้คือพระพรที่พระเจ้ากำลังบอกกับผมว่า ถ้าวันไหนที่ผมหายลงหายไปแล้ววันไหนที่ผมเดินออกจากพระเจ้าไปก็ขอให้ผมระลึกเลยว่าพระเจ้าเป็นห่วงผมเสมอและรอคอยวันที่ผมจะกลับมาหาพระเจ้าเสมอก็อยากจะฝากทุกคนด้วยว่าขอให้เรานั้นกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเพราะนี่คือความรักของพระเจ้าแล้วก็ มีมีอีกข้อหนึ่งก็คือ หลังจากที่น้องลี่เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมฮะคลอดลูกมาแล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าอยู่นานน่ะไม่ต้องเสียตังค์เยอะ เสียตังค์เยอะมากก็ผมก็บอกว่าผมก็วันนั้นก็พอดีเป็นวันวันวันศุกร์ใช่ไหมฮะพอดีวันศุกร์ผมก็กลับมากลับมาอาบน้ำที่โบสถ์แล้วก็ให้ทุกคนอธิษฐานเผื่อว่าอยากจะเป็นคำพยานในวันอาทิตย์แต่ขอให้กลับกลับก่อนวันอาทิตย์ประมาณหนึ่งวันหรือสองวัน แต่ เหลือเชื่อครับก็อยู่ที่บ้านเราต้องอยู่ในสามวันใช่ไหมอยู่โรงพยาบาลสามวันกว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลคุณหมอไม่ยอมให้ออกแต่พอผมอธิพออธิษฐานเสร็จวันนั้นกลับไปพรุ่งนี้เช้าอาจารย์ฟ้ามาถามเลยว่าคุณวอนจะกลับบ้านหรือเปล่ากลับบ้านอาจารย์จะไปบอกเขา บอกเขาว่าจะจะจะออกจากโรงพยาบาลก็ ไม่คิดหรอกว่าจะได้ออกเพราะว่าลูกก็ คิดคิดอยู่ว่าลูกจะสมบูรณ์หรือเปล่าหรือว่าแม่จะสมบูรณ์หรือเปล่าแต่ว่าบอกพระเจ้าพระเจ้าอธิษฐานไปแล้วลูกเชื่อว่าต้องได้ออกแน่พอไปคุยกับคุณหมอคุณหมอว่าเดี๋ยวคุณหมอไปตรวจลูกก่อนตรวจดูลูกตรวจดูคุณแม่ถ้าคุณแม่คุณลูกแข็งแรงสมบูรณ์ก็จะให้ออกโรงพยาบาล สักพักหนึ่งประมาณสัก หลังจากตอนอาจารย์ฟ้ามาก็สิบโมงใช่ไหมครับหลังจากนั้นเที่ยงก็คุณหมอก็มาบอกว่าออกโรงพยาบาลได้ อันนี้คือทำให้ผมเห็นว่า ปกติผมนอนผมไปนอนโรงพยาบาลลูกรีเข้าลูกผมก็ต้องไปนอนใต้เตียงใช่ไหมจนกว่าสามวันจนเบื่อโรงพยาบาลเลยแต่ว่าในครั้งนี้นอนแค่คืนเดียวมันทำให้ผมเห็นว่า ทั้งที่ว่าถ้าเราอยู่ในโรงพยาบาลไม่ครบสามวันคุณหมอจะดูลูกเราจะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมถ้าลูกไม่สมบูรณ์ทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหาขึ้นมาทีหลังแต่ว่าพอผมกลับมาที่โบสถ์ พอผมดูลูกอีกทีหนึ่งลูกสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงมากแล้วก็เหมือนกับเด็กไม่ใช่เด็กแค่สามวันนะครับเหมือนกับเด็กได้สิบกว่าวันแล้วอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังสำแดงให้ผมเห็นว่าพระเจ้าดูแลชีวิตเราเสมอพระเจ้าต้องการที่จะอวยพรเราเสมอและปกป้องเราเสมอ ก็เหมือนกับ เราปกป้องโลกของเราด้วยเช่นเดียวกันก็อยากจะฝากทุกคนว่าให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าและเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะอวยพรเราทุกๆคนอย่างแน่นอน ก็ขอฝากขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่อธิษฐานเผื่อผมด้วยเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นมา คิดคิดอยู่เสมอว่าค่าใช้จ่ายจะพอหรือเปล่าจะมีตังค์จะเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่าก็คิดอยู่เสมอแล้วแต่ว่าก็ฝากทุกคนอธิษฐานประจำแล้วก็ เหมือนกับมันทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างนะครับเงินก็ออกแค่เสียแค่นี้เดียวเองไม่เสียเยอะพอกลับมาหมดก็มีที่นอนมีที่ทุกอย่างพร้อมหมด มีแม้แต่เสื้อผ้าทุกอย่างก็พร้อมเหมือนกับเราไม่ได้เสียอะไรมากเลยอันนี้คือพระพรที่พระเจ้ามอบให้กับเราเสมอก็ผมเชื่อว่าทุกคนถ้า ทุกคนไว้ใจในพระเจ้าทุกคนเชื่อมั่นในพระเจ้าทุกคนก็จะได้รับเหมือนกับผมด้วยเช่นเดียวกันชีวิตผมตั้งแต่เริ่มต้นมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งผมเลย ทุกๆวันเวลาเขาบอกว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้จะเป็นนี่นะถ้าไม่ไม่ทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนู้นจะเป็นอย่างนู้นนะแต่ผมไม่เคยเชื่อเลยผมเชื่อว่าพระเจ้าผมทำได้ทุกอย่างพระเจ้าผมจัดเตรียมทุกอย่าง ทุกๆวันนี้ผมเกิดมาผมอยู่กับพระเจ้าผมดำเนินชีวิตกับพระเจ้าผมไม่เคยมีวันไหนที่ขัดสนไม่เคยวันไม่เคยมีวันไหนที่ทำให้ผมนั้นอ่อนแรงหรือว่าท้อถอยไปจากพระเจ้าเลยเพราะผมเห็นพระพรของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตผมตลอดผมอยากให้ทุกคนสัมผัสด้วยตัวผมของทุกคนเองแล้วเราจะรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงรักเราและพระคุณพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มากนี่ก็ขอฝากทุกคนด้วยครับก็ผมก็ เหมือนกับพูดก็พูดไปพูดมาไม่รู้เรื่องเนาะก็ขอพระเจ้า <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยทุกคำอธิษฐานด้วยครับอาเมนครับ